คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแบบ Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เราจะมารีวิวเนี่ยครับผมตัวละครจากอัปเดตโจโจ้อีกเช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่าง Valentine นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้เลยนะครับ นี่ครับ Valentine Love Car ฮะรักรถเหรอ ชื่อเขาชื่อ Love Car เอ๊ะ Valentine เขาจะมีชื่ออีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ ปกติวงเล็บนี่เขารักรถอย่างนี้เหรอ <laughs> จริงเหรอ อ่ะก็จะเป็นตัวระดับ ultimate นะครับแปลกดีว่ะ <laughs> ตัวละครนี้นี่ครับผมจะเป็นตัวที่ตีไฮบริดนะครับผมธาตุเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะนี่นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ตีกายภาพเนาะจะเป็น ตัวละครที่ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่1.8 ล้านนะครับระยะเนี่ย39แล้วก็ cooldown เนี่ย2.4นะครับ buff เนี่ยก็จะเป็น buff อวตารนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ skill T นะครับผมก็จะเป็นสาย critical โอ้ฟาร์มคิวเรียบร้อยเลยฮะตัวของ blessing ก็จะประมาณนี้นะครับเอ้ยแต่ blessing อันนี้สวยอ่ะเอ้ยทำไมผมชอบ blessing อันนี้มากกว่า blessing ของจอห์นนี่นะ จอห์นนี่โจนี่เนาะแล้วแต่จะเรียกนะครับ Valentine ประมาณนี้ได้นะครับส่วนวิธีการหาเนี่ยตัวของ Valentine นะครับจะอยู่ในส่วนของ dungeon ใหม่นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับโอกาสเนี่ยออก 1% เนาะแล้วก็การันตีอยู่ที่30 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ ID นี้นี่ผมเป็น ID ของเดลนะครับขอบคุณรหัสนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวเนาะขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปใน map นะครับผมว่าตัวละครอย่าง Valentine เนี่ยจะเก่งแบบไหนเนี่ยผมปะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่1เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง3เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ่ะก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับค่าวางของ Valentine ค่าวางอยู่ที่ 2,000 นะครับ ตัวธาตุแสงเลยนะ โอ้เดี๋ยว เฮ้ยทำอะไรอ่ะ การโจมตีเป็น โอ้ เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้ทันอ่าน passive เลย เฮ้ย อัญเชิญอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย อเมริกา อเมริกา เดี๋ยวไม่ใช่ละมันไม่ใช่จริงดูดิ เดี๋ยวพี่มากี่ตัวเลยวะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้เปิดตัวผมก็อึ้งแล้วว่า Valentine อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Valentine การโจมตีเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็คือ ส่งตัว summon มาอีกเป็นพึบ <laughs> มาอีกเป็นพึบนะครับ อ่ะเรามาดู passive ของ Valentine กันนะครับ Valentine นี่ครับผมตัวละครนี้อันนี้เนาะโอ้มี passive เดียวแฮะโอ้โห อะไรอ่ะไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าอยู่ๆผมก็ชอบ Valentine ได้ยังไงไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกอวย Valentine มากเลย Valentine เนี่ยก็คือ passive เนาะทุกการโจมตีจะเป็นการโคลน spawn โคลนออกมาเนาะสำหรับการ3โจมตีนะ3โจมตีคือยังไง อ่ะประมาณนี้เนี่ยผมโคลนเนี่ยก็จะมีการโจมตีแบบติดตัวของกระดูกหักเนี่ยผมแล้วก็จะมี damage 30% ของ damage ปัจจุบันของ Valentine นั่นเองนะครับ ระยะเหมือนกันแล้วก็ stat เหมือนกันเลยเนี่ยผม skill T ด้วยนะครับเหมือนกันเลยนะครับทีนี้ passive ของโคลนเนี่ยก็คือ Mirroring เนี่ยผมถ้า Valentine main unit เนาะโจมตีภายใน2วิเหรอ ของ unit attack จะทำ damage 50% ของ Valentine damage เนาะแล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ย ของโคลน บวกเหมือนแบบบวกเพิ่มการโจมตีอีก1ครั้งเหรอสูงสุด2ครั้งเนี้ยเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงยังไงอะเหมือนประมาณว่าการโจมตีครั้งต่อไปจะโคลนคงอยู่1อ๋อเหมือนประมาณว่ายิ่งโจมตีโคลนก็ยิ่งอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนั้นเนี่ยครับ ประมาณนั้นนะมันไม่เชิงว่าอยู่เรื่อยๆหรอกก็อาจจะแบบอยู่ได้นานขึ้นผมคิดว่านะ อ่ะทีนี้เรามาดูร่างโคลนกันหน่อยโอ้โหโคลนมันมีจำกัดไหมอ่ะมันออกมากี่ตัวแล้วมันออก6ตัว7ตัว เฮ้ยพี่ออกเยอะจังอะเนี่ยคือทุกคนถ้าโจมตีจนหมดเนี่ยเหมือนประมาณว่าตัวของ Valentine โคลนนะเนาะก็จะหายไปเนี่ยครับ อ่ะเอฟเฟกต์อ๋อโอเค เหมือนกัน นะครับไอตัวของอะไรนะตัวของ passive เนาะเรามาดูตัวหลักกันแล้วกันนะครับโหการโจมตีเป็นอเมริกา ทีนี้ เรามาดู damage กันนะครับ damage เริ่มต้นตามนี้นะ ตีไวมาก เปลี่ยน skill นี่ครับ การโจมตีเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เฮ้ยถ้าโจมตีเรื่อยๆคิดว่ามันจะเฮ้ยมี skill Love Car เพิ่มมา เอ้ยปกติมันชื่อคำว่า Love Car เหรอทำไมมันลักรถอะไรกัน อ่ะก็ถ้าผมคิดนะถ้าโจมตีเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะออกมาสักกี่ตัวเพราะตอนนี้มันยืนต่อแถวกัน6ตัวแล้วอะหรือมันสูงสุดได้แค่นี้อะ เนี่ยมันไม่เพิ่มแล้วว่ะมันสูงสุดแค่6ตัวหรอ ดูดิมันก็อยู่แค่เนี้ยมันมีแค่6ตัว โอ้ถ้าเสกได้มากกว่า6ตัวนี่มึงโกงมากเลยต้อง Love Train สิอ๋อ Love Train มันคือ รักรถไฟ Love Car ก็กลายเป็นรักรถยนต์ โอ้เขาเล่นมุกโอ้ต่างประเทศเขาเล่นมุกกันอย่างนี้เหรอครับเนี่ย โอเคโอเคอ่ะเปลี่ยน skill ครับโดจานนะครับ ก็ Circle AOE เหมือนเดิมเนาะแต่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยโอ้โหอเมริกาอเมริกา <laughs> โอ้ โห แม่งแบบไอ้นี่มากอ่ะ อันเชิญกี่ตัวละ คือผมว่าสูงสุดน่าจะ6ตัวแหละน่าจะไม่เกินเนี่ยเท่าที่เห็นนะ อ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะอัพตันนะครับสูงสุดที่ 800,000 เนาะใช้ค่าอัพ 800,000 นะครับ damage 427 ล้านเนี่ยวงการโจมตี 84 แล้วก็ cooldown 3 วิเนี่ยตีไวมากนะ โอ้โห ต่อมา skill กดนะครับผมเรามาดู skill กดกันเนาะโอ้โห skill กดโคตรยาวเลยอ่ะทีนี้ skill กดเนี่ยผม120 วิหลังจาก ที่วางเนี่ยผมถ้าอัปเกรด4บวกขึ้นเนาะก็จะเพิ่ม Access Disability ก็เหมือนจะเพิ่มเข้ามานะเมื่อกด skill เนี้ยผมเป็นเวลา120 วิเนาะก็ศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น 25% เนี่ยผมทุกครั้งที่ตัวละครนี้เนี่ยผม เหมือนแบบตีติด cri ใน map ไหม cri damage เนี่ยจะ reduction random เหรอ ทำ damage 75% ของ cri แล้วก็อุ๊ยอะไรอ่ะผม ขออนุญาต เอาแปลภาษามาช่วยนะครับ สร้างความก็คืออย่างแรกนะครับผมครั้งเมื่อ unit ตัวบนแผนที่เนาะติด critical เนี่ยผมจะถูกเปลี่ยน เหมือนแบบสุ่มระยะเหรอ โจมตีแบบสุ่มระยะเหรอครับสร้างความเสียหาย 75% ของ critical เนี่ยผมแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางเกิดขึ้น3ครั้งครั้งละ1ครั้งละ1ครั้งต่อ1วิการเปลี่ยนเส้นทางแต่ละครั้งจะลดความเสียหายจากการเปลี่ยนเส้นทางต่อไป ไอผมไม่เข้าใจคำว่าไอ direction ตรงเนี้ยอันนี้ถ้าอธิบายไม่ถูกต้องอะไรยังไงขออภัยนะครับแต่ว่าลองกดก่อนเลยแล้วกัน ก็เหมือนเป็นการโจมตีแบบสุ่มเหรอ อ๋อประมาณไหนอะพอจะรู้ไหม มันเป็นแบบไหนอะคือ สุ่ม debuff ใส่ศัตรูเหรอ หรอ ทำไมมันพิมพ์มันเขียนแบบงงๆไงไม่รู้อะคือเข้าใจอันแรกตรงที่มันบอกว่าจะเป็นการแบบ เมื่อศัตรูเมื่อแบบตัวละครเราอะมันแบบตีติด cri ใช่ไหมมันจะทำให้ทำ damage 75% ของ cri damage ที่เกิดขึ้นถูกไหมทีเนี้ยไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยไอ้direction อย่างเงี้ยก็คือ ถ้ามอนใน map โดน cri จะทำให้ damage cri เด้งไปใส่มอนตัวอื่นแบบ random อู้ หรอมันเป็นการแบบชิ่งกันอย่างเงี้ยเหรอ เมื่อกด skill มี cooldown ไหมอ๋อ120วิมันจะอยู่ทั้งหมด120วิแล้วก็ cooldown 300วิเออก็ได้นะ อ่ะต่อมา ก็คือ skill กดต่อมาเนาะจะเป็น Dimensional Collapse นะครับผมเมื่อกด skill เนี้ยผมมันจะอยู่เป็นเวลา45วิเนาะซึ่งมันจะมีผลดังนี้นะครับก็คือบวก damage 50%เนี่ยครับแล้วทีนี้ทุก ศัตรูทุกตัวในระยะจะโดนรีมูฟออกจาก map อู้ โดนรีมูฟ โดนลบไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะแล้วก็ จะโดนโจมตีแค่เหมือนแบบonly able to be เฉพาะตัวที่โดน Valentine โจมตีเท่านั้นด้วยที่โดนรีมูฟออกจาก map เนี่ยครับคือตัวอื่นถ้าโจมตีจะไม่นับนะแต่เนี่ยคือโจมตี เฉพาะตัวของ Valentine นะตัวที่จะโดนรีมูฟออกไปได้นะครับโดนแค่เฉพาะตัว Valentine แล้วก็ตัวโคลนของ Valentine เนาะนะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะจัดการตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยผมด้วยเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานกับ bosses อ๋อคือจะไม่ทำงานกับบอสนี่ครับแต่ทำงานกับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่ใช่บอส อ่ะต่อมาแล้วก็ศัตรูตัวละครอื่นเนี่ยผมจะมีโอกาส 1% ที่จะตายทันทีแล้วก็second you until duration เห็น เดี๋ยวนะ เหมือนประมาณว่า วินาทีจนกว่าระยะจะสิ้นสุดเหรอ จะมีโอกาส 1% จนกว่าไอ้ passive นี้จะสิ้นสุดประมาณนั้นเนี่ยผมก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือมันรีมูฟออกจาก map แหละแต่ว่ามันจะรีมูฟตัวที่เฉพาะ Valentine ตีกับโคนเนาะต่อมาก็คือจะเป็นการฆ่ามอนตัวของ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ไม่นับบอสนะครับผมบอสไม่นับนะศัตรูที่แข็งแกร่งก็คือเป็นมอนทั่วไปแหละแต่ว่าตัวไหนเลือดเยอะสุดไอ้ strongest เนี่ยเขาหมายถึงตัวที่เลือดเยอะสุดเนาะก็ลบออกไปเลย นะครับประมาณนี้ แล้วทีนี้ตัวละครอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่ตัว strongest เนาะ จะเหมือนประมาณว่ามีโอกาส 1% นะครับผมที่จะตายทันทีนั่นเองนะครับ อ้าวเหรอมอนจะโดนลบออกไปแต่มอนที่โดนลบออกไปจะมีแค่ Valentine เท่านั้นที่ตีได้เป็นเวลา45วิพอครบ45วิมอนก็จะโดนลบก็จะกลับมา อ๋อ เหรอที่เขาบอกว่าเป็นเวลา45วินี่ในคือกรณีที่ มอนโดนลบออกไปแล้วมันก็จะกลับมาอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเราลองมาลองกันแต่เป็นไปได้เพราะว่ามันเคยมีกรณีอย่างนี้อยู่ที่ของตัวไหนนะผมจำไม่ได้แล้วอัปเดตนานมากแล้วที่มันโดนแบบโดนรีมูฟออกไปอะแต่แล้วมันก็จะกลับมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะ อ่ะต่อมานะครับผมเมื่อ ability นี้จบลงเนี่ยผมจะมีผลตามนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ buff เนาะเป็นเวลา60วิเนี่ยหนึ่งเนี่ยผม จะ buff ในส่วนของ 1% คูณกับจำนวน enemy ที่โดน skill นี้เนี่ยผม โคนเนี่ยก็จะบวกในส่วนของ 0.5% นั่นเองนะครับตามจำนวนที่โดน ability เนาะ ประมาณนี้อ่ะต่อมาเนื้อผม จะเพิ่มในส่วนของโคลน การโจมตีเหมือนประมาณว่าเวลาที่โคลนจะ แบบจะจบจะหมดนะครับคือจาก 6 ก็จะกลายเป็น 9 อะไรอย่างนี้เนี่ยผมประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองกดดูนะครับผมกดอันนี้ก่อนแล้วกันนะปุ๊บ อ่ะจาก 6 ก็น่าจะกลายเป็น 9ไหมเพราะว่ามันบอกว่า spawn net นะ อันนี้ไม่รู้ว่านับตัวใหม่หรือเปล่า อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเรามากด skill อันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะรีมูฟมันไปยังไงในเมื่อมันต้องโจมตีก่อน <laughs> เราจะรีมูฟยังไงมันในเมื่อมันต้องโจมตีก่อนแล้วพอเราโจมตี มอนมันตายก่อน อันนี้เราพิสูจน์ไม่ได้ใครที่อยากพิสูจน์ก็ลองไปใช้กันดูนะครับเรื่องที่ว่า มันจะหายไปแล้วมันก็จะกลับมาเนาะแต่มันคล้ายๆกับใครนะโอบิโตะใช่ไหมอ๋อนะประมาณนั้นอะที่แบบ หลังจากเวลาครบแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมพิสูจน์ให้ไม่ได้จริงเนี่ยใช่ปะ ต้องเล่นกับโหมดเลือดเยอะๆใช่ใช่ใช่แล้วเราดันมาลองในโหมดของ ในnormal ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนี่ยผมอันนี้คือในส่วนของตัวละครอย่าง ตัว Valentine เนาะซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวที่ดีระดับหนึ่งเลยนะเอาสมมุตินะคุณลองคิดดูนะครับตี3วิ damage 400 กว่าล้านอะแล้วระยะประมาณเนี้ยแล้วคืออันนี้อวตารเนาะแล้ว400 ล้านเนี่ยยังไม่บวกกับตัวของ โคนนะครับโคนเนี่ยก็คือ122 ล้านเอาสมมติว่า122 ล้าน มี6ตัวก็จะตกตัวละประมาณ600 700 8ประมาณ700 ล้าน700ถึง800 ล้านเนี่ยยังไม่บวกกับตัวหลักอีกก็ประมาณตีทีละบีตี3วิยังไม่บวก critical เฮ้ย เอาไปโกงเวลาใน dungeon ได้อ๋อเหรอยังไงอ่ะเอาไปโกงเวลาใน dungeon คือยังไงอ่ะ เนี่ยเริ่มมีความคิดกันแล้วอันนี้คือผมไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็กำลังไอ้แล้วก็รีวิวตัวละครไปด้วยเนาะแล้วก็ในแชทเนี่ยคือเริ่มมีความคิดแปลกๆกันแล้วเนี่ยครับ <laughs> โอเคก็ตัวละครนี้เนี่ยผมก็ยังไงถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่เก่งเนี่ยเก่งแล้วก็ damage ดี DPS ดีผมแบบเยอะมากๆเนี่ยผมถ้าใครอยากหาตัว ธาตุแสงดีๆสักตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็แนะนำเนี่ยผมแต่ว่าได้ยากนิดนึง เนี่ยผมก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวอย่าง Valentine นั่นเองเนี่ยผมก่อนจากกันไปเนี่ยผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เจอกันครับผม